เหนียวแล้วลูกสวยงามสวยงาม เอาไป เอาเลย เอานอนไว้ ทางวงมือ โขงลาจ้า20คะแนนเบอร์8ครั้งที่2 20คะแนนเอา จะ300ลูกเดียว300เอามาจานเขี้ยวโค้งไป ลอยไว้จานเขี้ยวโค้งสวย ทางวงมือก็สวย ลอยมาฮึบ นี่นะ เอา เบอร์5เบอร์5ยังไม่เข้ายังไม่เข้า17 นาทีผ่าน เอาเลย เอา อ่อนไว้ อ่อนไว้ เอาเรียบร้อย ข้างธรรมดา ข้างเปล่า10คะแนน ครั้งที่1เอา ข้างเปล่าไป ข้างวงมือ โค้งมาแล้ว โค้งไปเอามา เดี๋ยวเข้ายกสูงๆ เอา
โอนเลยอ่ะ เข้าปุ๊บกูโอนเลยอ่ะ
25คะแนน ไหล เบอร์4ไหลเต็ม320 320สองท่า เอา หักมา อ่อนไว้ อ่อนไว้เอาเบอร์5ขอสักลูกกันเบอร์5ขอสักลูก อ่อนไว้ ข้างวงหัวหน้า สอกไปเอา อ่อนไว้อ่อนไว้เอาโค้ง อ่อนไว้ อ่อนมาเอาละเบอร์5ดิเลกขอสักลูกกัน ขอสักลูกกัน เอา เอาไว้
ตรงข้างที่มึงเล่นอ่ะ ที่ขายเนี่ย มึงเอาเฉียดมา
ไม่นะ มีไรท่ามีไรท่า ดาวลุ่มดาวลุ่ม เบอร์4ดิ ไหลจ้า ว่าไป โถไป ทาง
เวลาการแข่งขันผ่านไป
เอาไปสารที่สาร
20 นาทีครับ20 นาทีไม่เต็ม
แปลมา
คะแนน320
มือนี่แหละโอ้โห
ข้างวงมือ15ครับ15ทีมพุ่มพวงของอาจารย์บัญชานะครับวันนี้พาลูกศิษย์
15คะแนน
พาลูกศิษย์มา2ท่านนะครับดาวรุ่งดาวรุ่ง น้องใหม่น้องใหม่ครับเด็กมหาวิทยาลัย
แปะจ้าเบอร์5 10คะแนน เอาแล้ว3 4 5 3 4 5ข้างมือ15โอ้โหฝีมือ หมายเลข4นี่ มีหลายท่ามีหลายท่า มีหลายท่านี่นะ เอา น้องกล้วยบอลมาน้องกล้วยเอาน้องไว้อึ๊บ เอา ข่าวจ้า
สัญญาณมัน
ปล่อยไว้
เด็ดผมมันช้าด้วยครับแล้ววันนี้คนเยอะด้วยครับก็เลย
เอาจับเลยจับเลย
ช่วงหัวค่ำนะครับช่วงหัวค่ำตั้งแต่6 โมงมา แปลกตลอดเลยครับก็เพิ่งจะมาดีตอนนี้
เอาเลย พากมา
ดีแบบว่า
สีตาขึ้นไป
พอได้หน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังพอมีสะดุดบ้าง
โหงจ้า สวยงามสวยงาม
เวลานี้ก็ สองทุ่มครึ่ง แล้วครับ
เอา ยังอยู่ เอาไปเอาไป
นั่นพูดปุ๊บมาปั๊บ
ห่างมา เอาไปอย่าพักลูกอย่าพักลูก <laughs> แล้วก็เราห่วงพักไม่ได้ เบอร์5อย่าพักลูก นี่นะศอกเบอร์8ศอก20คะแนนครั้งที่1เอา ทางวงมือ เอาเลย ลายจ้า ทางวงมือมาสวยงาม ไม่เข้าก็สวยงามไม่นะ เอาทีเด็ดโหมมาแล้ว ยอดเกี่ยวเข้า
สวัสดีครับพี่ถวันสวัสดีครับพี่ถวันวันนี้เน็ตไม่ค่อยดีนะครับก็ขออภัยด้วย
เกี่ยวเข้า เอาไป ลายจ้าไปถึง
เดี๋ยวต้องให้ผมไปหาโปรแรงๆเจ๋วๆเจ๋งๆมาไว้ไลฟ์สดโดยเฉพาะเลยนะครับ
เอา สวยงาม มาแล้วจ้า เอา
เพราะเน็ตผมก็รู้อยู่ว่ามันไม่ค่อยแรง
ปอดไว้ปอดไว้ อย่างอยู่
ถ้าคนไม่เยอะพอได้ถ้าคนเยอะจบเลย
22 นาทีผ่าน คะแนนได้ 380
เวลาผ่านไป22 นาทีครับ 380
เหลือเวลาอีก 18นาที
เหลือ 18 รอบ
สบายสบาย 18นาที ตอนนี้จะเต่าไม่เสียตังค์เลย เสียไม่จะเต่า อย่างนี้ไม่เสียแน่ ว่าน้องเตะไม่ถึงหมด ยัง ใหม่อยู่ต้องฝึกอีกหน่อย ให้กำลังใจให้กำลังใจ น้องออกงานนี่หลายงานแล้ว อ๋อนี่เราพัด ฝึกไว้ก่อนฝึกไว้ก่อน ลายจ้า เอาไปเอา เอาอึ๊บข้างวงมือ ศีรษะเอาไป เอา ลายจ้าไปถึง เอาน้องไว้ เอา มาแล้ว เอา เข่ามาโดนแน่โดนแน่ ตามไปเรื่อง
เอามาสองอย่าง
เอา
ใช่
เบอร์สี่ดาวรุ่งดาวรุ่ง
ไอ้ห่าเอ้ย
โค้งจ้า
บอกมันเฉียด
โค้งมา น้องไว้โอ้โหเอาไป
เอาเฉียด
ฝึกเยอะๆฝึกเยอะๆไปจับตะกร้อโยนเข้าแพง ทางวงมือ ศีรษะให้ได้ อ่อนไว้ เอาไปหัวหน้า เอา อ่อนมา ทางวงมือ อ่อนไว้ ทางวงมือ
อันนี้ก็อร่อยอยู่
ทางไว้ ทางวงมือ โถไป น้ำกล้วยเอา ทำไงก็ได้เข้าวงลูกละร้อย จะเต่าให้ลูกละร้อย เอา ทางวงมือเอาไป เอา มาเข้าไปสองลูกแล้ว มีโค้งด้วย มาท่าเยอะเหมือนกัน ท่าเยอะเหมือนกันเอาไปเอาดูอาจารย์เขี้ยวนะอาจารย์เขี้ยว ว่า ไหลอีกสองลูกอีกสองลูก เอา เอาไปเอาไป เอา เบอร์สี่ครับหัวสองลูกแล้วเอาให้เต็มไม่ได้โอ้โหตีราคาหัวสวยเลย เอา ต่อกลับมา เอาไปจับไว้ก่อน เอา ป้อนมา ป้อนมา ข้างวงเต็มโอ้โห ไม่ธรรมดา มาเบอร์สี่ไม่ธรรมดา เอาโขก็มีนะจ๊ะไม่ธรรมดาโขก็ได้ โขก็ได้ด้วย เอาตั้งไว้ก่อน เอา น้องไว้ ลูกร้อยเอาฮึบ เอาเลย ไหลจ้า ไหลศีรษะ4 คะแนน หมายเลข5ดีเลกดีเลก บวกครั้งที่หนึ่ง4 คะแนน405 405 405เอาต่อไป เอาเลย เอาอาจารย์เขี้ยว อาจารย์เขี้ยว มานี่สารเรือเก่ากัน
เออนี่กบบอกว่ากบ
เอาเลย เอา ทางไป
เรียกว่า
เอา
น้องนางขา
ทางมา
น้องนางขา
ทางไป หัวมา ตั้งไว้ตั้งไว้อ้าวแปอีก4คะแนนหมายเลข 4ครั้งที่2
แก้ ไม่เป็น
4คะแนนวันนี้เบอร์4เข้าดีเบอร์4เข้าดี เอา ทางมา อ่อนไว้
โปรตีนเยอะเนี่ย
แปขึ้นมาเบอร์4มีทุกท่ามา ต่อก็มีโค้งก็มี อ่อนไว้เอา ทางมา
เขาบอกว่ากินแล้วเป็นยากระตุ้นอ่ะรีบกิน
อ่อนไว้เอาละ ทีเด็ด เอาละ ดูอาจารย์เขี้ยวอาจารย์เขี้ยว ไม่เข้าก็สวยงาม ไม่เข้าก็เล้าใจ
ใครให้ลูกร้อยไม่ได้
เอา
เสียตังค์แล้วล่ะ
อ่อนไว้
น้องเขา
อ่อนไว้นี่แหละเอา
แปลไม่ตรงเลย
เตะลูกสูง
เฮ้ย
เดี๋ยวโอกาสเข้าวงมี ไหลจ้า อ่อนมาทีเด็ดโค้งไป ทางมายังอยู่เอาไว้ เอาไว้เอาไว้ เอา ทางวงมือ แผลตั้งไว้ เข่าว่าสวย เรียบร้อยเลย เหลืออีก2ไหลมาแปดจานเขี้ยว อีก2ไหลเอา อ่อนมา โค้งมาสวย ไหลเรียบร้อยโอ้โหบวกไม่ให้บวกไม่ให้ บวกไม่ให้เอา อ่อนไว้ ต่างมาเอาฮึบ เดี๋ยวเข้าแน่เบอร์5เดี๋ยวเข้าอย่างนี้เดี๋ยวเข้า อ่อนไว้ โค้งมาแล้ว เอาไว้ เอา
ให้น้องเขา
อ่อนมาฮึบทางจ้าโดนไหมลูกนี้เอา
น้อย
อ่อนไว้ อ่อนไว้ อ่อนไว้โอ้ยจะเข้า โอ้เกือบแล้วตะเต่า เกือบเข้าวงยอดแล้ว ไหลจ้า อ่อนไว้เอา ตั้งมา อ่อนไว้เอา เอาไว้
ถ้าเหลือนาทีนึงเอาไปพี่ลูกละ 500
โอ้จ้าโอ้ย20คะแนนพระราม เต็ม พระรามเต็มพระรามเต็มอาจารย์เขี้ยว เข้าหลายท่าวันนี้เข้าหลายท่า เอา
ใคร
อ่อนไว้
สีชมพูเหรอ
เอาละโค้งมา ไหลแน่นอนแน่
ไม่เห็นเขาพูดเลย
นอนโอ้ยวงยอดเลยไหลครั้งที่2อีก15คะแนนโอ้โหฝีมือฝีมือ450 450เอา ไหลจ้า เข้ามา เอาไว้ อ่อนมาแปลกี่คะแนนเบอร์5แปลครั้งที่2อีก10คะแนน460 460เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนี้สบาย500ขึ้นแน่นอน500ขึ้นแน่ ว่ามาเอา ตั้งไว้ โอ้โหเข่าโอ้ สุดยอดสุดยอด เข่าอีก15ครั้งที่2ด้วยครั้งที่2ด้วยขุนเข่าขาวงมือ ไหลเดียว เอา ศีรษะไป ไหลมา เข่าไปโอ้โหสวย ไหลจ้าว่าขายไปอยู่ข้างนอก เอา อีกไหลเดียวเต็มไหลเดียวเต็ม ว่ามา ไหลเดียว ขอไว้ ก่อนมา เอา ตาไว้ก่อน โถมาเอาน้องไว้เอาไป เอา อ่อนมา เรียบร้อย เอาไปเอา น้องก้อนน้องกล้วยนะน้องกล้วยน้องกล้วยฮึบ เอา หน้าเท้าอาจารย์เขี้ยวเหลือ8 4คะแนนครั้งที่1 485 48อ๋ออาจารย์แก่ให้ดูละร้อยเบอร์3เบอร์6อาจารย์แก่ ให้ดูละร้อยเหมือนกัน
เวลาเหลือเวลาผ่านไปประมาณ
เอา
30 นาทีครับเหลืออีกประมาณ10 นาทีไม่ถึงดีครับคะแนน485
ทางไว้
คะแนน485ครับทีมพุ่มพวง
มา ทางไว้ ทางมา เอา ทางวงมือ ทางไว้ เอาให้ได้เอาให้ได้ เบอร์เช่นเบอร์เช่นให้ลูกละร้อย เบอร์3เบอร์6ถ้าเข้าได้300เลย ไล่ สันเขี้ยวอะไรเต็ม15คะแนนอะไร500 500คะแนน500คะแนน500 เอา หาวงมือเอาฮึบ โอ้โห ระวังระวังอย่าไปเบียดลุงครับ เอามายืนคู่เองเลย เข้าไปได้300ด้วยเอาหน้าเท้า เบอร์4แปดเต็ม510 510เอา โอ้โห หายไปนาน อาจารย์เขี้ยว นานๆเจอกันทีหลายปี เอา ลอยมา โหงลามมาสวย เอา ลอยไว้ลอยไว้ อาจารย์เขี้ยวจะเป็นลมแล้วตอนนี้ แปดเบอร์ห้า แปดเต็ม10 คะแนน520เอา เบอร์3กับเบอร์6เข้าไปนี่ได้300เลยนะ ลูกก็300 300เอาฮึบ ปล่อยไว้ ฮึบเอ้ย โอ้โหมีโอกาสมีโอกาส รวมดวงไว้มีโอกาส ลูกอะไรก็ได้เข้าไปได้300โหงลามมาแล้ว มาโหงลามมาสวย หัวหน้าบัญชา เล่นสวยทุกลูกสวยทุกลูกเอา ปล่อยไว้ โหงลามา สีตาขึ้นได้ ปล่อยไว้เอาฮึบ เอา เอามา
ตอนนี้ครับก็
เอาว่า
เล่นกัน5ท่านก่อนครับอาจารย์เขี้ยวแก เหนื่อยมากครับร้อนวันนี้อากาศร้อนที่วัดคนเยอะครับหายใจไม่ทันพักก่อน
เอาไป เอาไปเอาไป เอา พาวงมือ เอาฮึบสูงสูงปล่อยสูงสูง ปล่อยสูงสูง เอาไป เอาน้องไว้ฮึบเฮ้ยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเฮ้ยโอ้นึกว่าเข้าแล้ว
โอ้ ย
เข้าไปได้300เลย ว่าเอา เอา ไหล ปล่อยไว้ ทางมา อ้าวหลังเอาได้100ด้วย400แล้วตอนนี้400แล้ว เอ้
เอ
ยโอ้โหเข้าไป
้ยครับสำหรับน้อง
เลย
ทั้งสองท่านนะครับเบอร์6และเบอร์3 นะครับ
400 เลย แต่เกี้ยว 100จันแก่
ลูกอะไรก็ได้เข้าบ่วงลูกละ 300
100ตาเต่า 100อ๋ออีก100 400 ฮึบ
400แล้วมั้ง 400 แล้วมั้ง
ปอนไว้ปอนไว้ค่าขนมค่าขนมน้องกล้วยอึ๊บ ปล่อยไว้ปล่อยไว้เอา ปล่อยไว้ โถงมา
เวลาผ่านไป 34 นาทีครับ
ปล่อยไว้ โถง
34 นาที
สวยงาม โอ้สวยงามแต่ว่าเอาละทีเด็ด
เหลือกี่นาทีเหลือกี่นาที
ทีเด็ดเหลืออีกประมาณ5 รอบ5 นาที
เหลือ5 รอบครับเหลือ5รอบ
เอาเสียกัน 400ลูกเดียว400เอา
สวัสดีผู้ชมที่ยัง
เข้ามือ
ชมอยู่นะครับเพราะวันนี้เน็ตผมสะดุดมาก
หัวหน้าบัญชาอีก 15ครั้งที่2
ก็ขออภัยแฟนๆแล้วก็ลดห่วงไว้ด้วยครับเน็ตมันสะดุด
300ได้535นี่นะ เอาไป
เพราะว่า เน็ตผมไม่ค่อยแรงด้วย
เอา ทางวงมือว่านิ่มนวลนิ่มนวล
ที่วัดก็
สวยงาม
คนมาทำบุญเยอะด้วยครับวันนี้วันหยุด
สวยงาม ศีรษะเต็มไหมเต็มไหมจ้าอีกลูกเดียวทางวงมือเอาป้อนไว้
ตอนนี้ สองทุ่ม 54 แล้วก็น่าจะเลิกกันมาสัก
ป้อนไว้ ทางวงมือ
สามทุ่มสี่สิบ
ป้อนไว้ โถมลามาดูหัวหน้าบัญชาเล่นคนเดียวก็
สองทุ่มสี่สิบสองทุ่มห้าสิบกลับบ้าน
ประทับใจแล้ว แต่เล่นสวยทุกลูก
เฮ้ย เลิก
สวยทุกลูก มา
สามทุ่มสี่สิบ นะครับ
โหรับวงให้ดูหน่อย
ถึงบ้านน่าจะประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง
ข้างวงมือเต็ม
ค่าบวกมือ15คะแนนครับ
มือเต็ม
15คะแนนของอาจารย์บัญชา
หมายเลข 2 550 550เอาโหงไป สอกไป โหงมา เอาละปล่อยสวยๆปล่อยสวยๆ400เอามาปล่อยสวยๆโด่งๆฮึบฮึบเอ้ยดูว่าเขา ได้แล้วจ้า
เข้าแล
หมาย้เลข6น้องกล้วย
ว 400 400
หัว10คะแนน400 400เอายังได้อยู่เขาต้มไม่แรง
ได้เฮครับได้เฮได้เฮ
560 คะแนน 560 560ต้น
560ครับ
คะแนน560 56 แม่มองทีเดียวเข้าเลย
560 เวลาผ่านไป 36นาที 37นาทีเหลืออีก3นาทีครับ
เอา เอาน้องกล้วย พอน้องกล้วยได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ได้400แล้วปึ๊บ ได้400ค่าขนมปึ๊บ เอาปึ๊บ โอ้โห ว่าไอ้เข้าไปมันเข้าไปได้ยังไง โอ้โห เอาเน่ตัวน้องไว้ ปล่อยไว้ปล่อยน้องไว้เหลือมา2 รอบครึ่ง2 รอบครึ่ง เอา ปล่อยไว้ เอาน้องไว้
เหลืออีก2รอบครึ่งครับ2รอบครึ่ง
น้องไว้เอา ทีเด็ด เอาไว้ โหกเจ้าพระราม
พระราม 15พระราม20คะแนนครับ
เบอร์ 2 หัวหน้าบัญชา
580
20คะแนนครั้งที่ 1เอา580
เหลืออีก 2นาที
600เหมือนกันยังมีเวลา พระรามไปดูเดียว600 600ศีรษะชนอีกเอา พอไปทีเด็ดเอาละอึ๊บ มีไหลด้วยมีไหลด้วย เอา2 รอบ2 นาที2 นาที2 นาทีเอาน้องไว้ เอา พอเฉยๆดง เอา
โอ้ย
เบอร์6เท่าไหร่เข้าได้100ด้วย ถ้าไหลเข้าได้ฮะ เบอร์5ไม่ได้คะแนนแปลเต็มครับ
ลูก
580เหมือนเดิม
นี้ไม่ได้คะแนนครับแป
เอาพระรามเดียว600พระรามเดียว600นะ600พระรามเดียว600ไม่เข้าก็เล้าใจ
ลเกิน
ไม่เข้าก็เล้าใจ เอาไม่เข้าก็สวยงาม เอา พระรามเดียว600 600เอา
โอ้โห
น้องไว้เอาสักลูกก่อน เอาปึ๊บ เอาไป
เอา
เก่งคอไว้
ยังมีเวลาเหลืออีก1 นาที
เก่งคอแปะก็ได้เอาไปเอา ไล่รอบนาทีสุดท้าย
เหลืออีก 1 นาทีครับ พระราม 20 พระราม 20
600 เรียบร้อยพระรามครั้งที่ 2อีก20คะแนน600พอดี600พอดี600พอดีเอา ยังไม่เวลา น้องไว้น้องไว้เอาเลยทีเด็ด ทีเด็ด เอา น้องไว้จะเข้า400 400 เอาไปแงนหน้าไว้
สวัสดีครับคุณทา คุมิดีเค
แงนหน้าไว้เอาอึ๊บ
วันนี้สัญญาณเน็ตสัญญาณสะดุดเยอะครับเพราะว่าเน็ตผมมันอ่อนด้วยแล้ว
เอาไป เอา
ที่วัดคนทำบุญเยอะวันนี้
กล้วยอึ๊บ ต้อนไว้ เอา ยังมีเวลา หมดเวลาครับ
หมดเวลาครับ
ทำคะแนนได้
ทีมพุ่มพวงทำคะแนนได้600 คะแนนคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
600 คะแนน ส่งให้กับพุ่มพวงครับ มารับภานะด้วยแล้วก็รับพระด้วยครับ